สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Kestrel Packet Tracer นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อ่านตอนที่ สอง นะครับ สามารถคลิกอ่านได้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ Lab หนึ่งนะครับ Deploying Device นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ Packet Tracer นะครับ หนึ่ง ให้ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดไป ซอฟต์แวร์ก็จะเพิ่งเปิดขึ้นดังรูปนะครับ สอง นะครับ ให้เราติดตั้งอุปกรณ์ Label นะครับ ที่กำหนดไว้ต้องดูรุ่นอุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ให้ติดตั้งเราเตอร์ศูนย์นะครับ สองแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้คลิกเลือกที่อุปกรณ์ Network Device นะครับ และคลิกเลือกที่เราเตอร์ จากนั้นให้เลือกคลิกที่เราเตอร์ สองแปดหนึ่งหนึ่ง ดังรูป แล้วนำไปวางที่ Workspace ให้ตรงกับ Label ที่กำหนดไว้นะครับ วิธีเลือกอุปกรณ์ไปวางบน Workspace นะครับ อยู่ด้วยกัน สอง วิธีคือ หนึ่ง คลิกเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ แล้วคลิกเลือกอีกครั้งหนึ่งบน Workspace เพื่อวางอุปกรณ์ที่เลือกนะครับ สอง คลิกซ้ายค้างไว้บนอุปกรณ์ที่ต้องการเลือกจากนั้นให้ลากเมาส์ไปวางที่ Workspace นะครับ สองจุดสอง นะครับ ติดตั้งเราเตอร์หนึ่งนะครับ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับ ให้คลิกเลือกเราเตอร์ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง ดังรูป แล้วนำไปวางบน Workspace ให้ตรงกับ Label ที่กำหนดไว้นะครับ สองจุดสาม นะครับ ให้ติดตั้งเราเตอร์สองนะครับ สองเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้คลิกเลือกที่เราเตอร์ สองเก้าศูนย์หนึ่ง ดังรูป แล้วนำไปวางบน Workspace ให้ตรงกับ Label ที่กำหนดไว้นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะได้อุปกรณ์บน Workspace ดังรูปนะครับ สองจุดสี่ ติดตั้งเราเตอร์ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง สำหรับเราเตอร์ สาม สี่ ห้า ให้คลิกเลือกเราเตอร์ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง ดังรูป แล้วนำไปวางบน Workspace ให้ตรงกับ Label ที่กำหนดนะครับ วิธีการวางอุปกรณ์รุ่นเดียวกันทีละหลาย ๆ ตัว ให้ทำการกด Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วคลิกเลือกอุปกรณ์นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl ที่กดค้างไว้และไปคลิกบน Workspace ได้ตามที่ต้องการ หากต้องการยกเลิกหรือจัดวางอุปกรณ์ที่ได้ตามต้องการแล้ว ให้กดยกเลิกคำสั่ง delete หรือคีย์ลัด del บนคีย์บอร์ดนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะได้อุปกรณ์ที่ต้องการบน Workspace ดังรูปครับ สองจุดห้า นะครับ ให้ทำการ Copy Router หนึ่งถึงห้า นะครับ โดยการใช้คำสั่ง Copy จาก Main Toolbar นะครับ ตามรูปครับ วิธีการใช้คำสั่ง Copy นะครับ คือให้เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการคลิกคำสั่ง Copy จากนั้นให้คำสั่ง Paste ซึ่งอยู่ติดกัน เราก็จะได้อุปกรณ์เพิ่มมาขึ้น หนึ่ง อุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ที่ถูก Copy มาแม้กระทั่งชุดคำสั่งที่เรากำหนดไว้ในตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นจะได้อุปกรณ์ที่ต้องการบน Workspace ดังรูปนะครับ สองจุดหก นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วตรวจสอบดูแล้วว่าถูกต้องให้บันทึกจัดเก็บไว้ครับ Lab สอง นะครับ Deploying and Cable Device นะครับ หนึ่ง ให้ทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ที่เพิ่งดาวน์โหลดไป ซอฟต์แวร์ก็จะถูกเปิดขึ้นดังรูปนะครับ สอง ให้เราทำการติดตั้งอุปกรณ์ให้ตรงกับไอ label ที่กำถูกกำหนดไว้ดังรูปนะครับ สาม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อสายสัญญาณเข้าด้วยกันระหว่าง พี ซี และสวิตช์นะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับ ให้คลิกเลือกที่อุปกรณ์ Connection และเลือกที่สายสัญญาณนะครับ Copper Strip Detail ตามรูปเลยนะครับ สามจุดสอง ให้คลิกเลือกที่ พี ซี ศูนย์ จากนั้นจะมีกล่องเมนูขึ้นมาให้คลิก Fast Ethernet ศูนย์ ตามรูปหลังจากนั้นจะเห็นว่ามีสัญญาณถูกเชื่อมต่อเข้าหากันโดย พี ซี ศูนย์ นะครับ สามจุดสาม นะครับ ให้คลิกเลือกที่สวิตช์ศูนย์นะครับ จะมีกล่องเมนูขึ้นมาให้คลิกเลือก Fast Ethernet ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ ตามรูปหลังจากนั้นจะเห็นว่ามีสายสัญญาณถูกเชื่อมต่อเข้าหากันระหว่าง พี ซี ศูนย์ และสวิตช์ศูนย์นะครับ สามจุดสี่ นะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อ พี ซี ที่เข้าเหลือกับสวิตช์ดังรูปภาพที่ปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะมีดังขึ้นดังรูปต่อไปนี้นะครับ สามจุดห้า นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อสายสัญญาณระหว่างสวิตช์ศูนย์กับสวิตช์หนึ่งนะครับ โดยจะต้องเลือกประเภทสัญญาณ Copper Crossover และเชื่อมต่อเข้าหากันที่ Gigabit Ethernet Fast นะครับ ของสวิตช์ศูนย์และ Gigabit Ethernet ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ ของสวิตช์หนึ่งดังรูปนะครับ สามจุดห้า ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อสายสัญญาณระหว่างสวิตช์ศูนย์กับสวิตช์หนึ่ง โดยจะต้องเลือกประเภทสัญญาณเป็น Copper Crossover และเชื่อมต่อเป็น Gigabit Ethernet ครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ของสวิตช์ศูนย์และ Gigabit Ethernet ศูนย์ หนึ่ง ของสวิตช์หนึ่งดังรูปนะครับ สามจุดหก นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วตรวจสอบดูว่าถูกต้องให้บันทึกและจัดเก็บไว้นะครับสำหรับแลบในตอนนี้เราจะได้เรียนรู้การใช้งานอุปกรณ์ประเภทต่างๆ และวิธีการสร้างการเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้วยสัญญาณทองแดงทั้งสองประเภทคือ Copper Straight และ Copper Crossover นะครับ บทความในตอนหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ